เสร็จแล้วฮะ เอามือมา ท้ากันหนูดี
กินข้าวอะไร
ท้ากันหนูดีมา
ไข่ทอด โอเค
ไม่เมื่อวานกินเยอะมาก
ไม่เอา
เอาเหรอ กินเยอะมากจริงๆเมื่อคืนอ่ะทำไป
เอาแล้วไง
ผมหยกแบบพุ่งค่ะ
ข้าวเช้าไปเหรอเหิน
เออ กลางวันกินหนัก ก็อิ่มเลย
ดูหน้าพี่แนนดูหน้าพี่แนน
เออเอาแล้วไงเหินเอาแล้วไงหาเรื่องไง
เอาไง
เออ
ข้าวเช้าวันนี้ต้องเต้นเต้นตอนเช้านะ
เอาเหรอ มันมันปวดมันปวดท้องอ่ะจริง
ไม่มันต้องกินนะตอนเช้าอ่ะ
หาเรื่องเหินหาเรื่องให้ตัวเองแล้ว
หนูว่าพี่เหินค่อนข้างเข้าใจผิดนิดนึงนะพี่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 ไปหนักตอนเย็นนะพี่ แทนที่พี่จะหนักตอนเช้า
ไม่ได้เห็นพี่กินเมื่อวานแล้ว
เห็น
โคตรเยอะ
โคตรเยอะอะเยอะมากอะ
ร้องเลย
แต่มัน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 ผิดจุดไปหน่อย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้อีกนะ เออ
เออ
เมื่อคืนแบบกินเยอะมาก นะขอร้อง
พ่อกินแล้วแม่มันจะแม่จะงอนแล้วเนี่ยแม่
นิดนึงก็ยังดี
นี่ฉันเดินตัดซีนไหมเนี่ย
มานั่งเถอะ มานั่งเถอะ
ฉันทำกับข้าวอยู่ไง
อิ่มมากปวดท้องอ่ะ เมื่อวานกินเยอะมากเลย ไม่ได้ โอ้ยอะไร เออ เอาแล้ว
เอาแล้วไงพ่อเอาไง
อันไหนอ่ะ
ไม่ห่วงนะไม่อยาก
อันไหนก็ได้
มันก็ต้องกิน แม่งอนแล้วพ่อ ประมาณนี้ค่ะ
ข้าวเช้ากินไม่เหอะ
สวัสดีค่ะ
ดีใจอ่ะไม่
อืม
เป็นของข้าพเจ้าก็เลยด้วยท่านไม่กำลังของว่าเรียนของข้าพเจ้าข้าพเจ้าทราบว่า ค่ะ
ไม่เมื่อคืนได้นอนกี่โมงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ย นอนปะ โอ้ย
ฮะ
แล้วมันมีขอบด้วยนะ
โอ้ย
อืม
เลยเดี๋ยวแม่งอน
เอาขนมปังป่ะ
เออเช้าเลย พี่ขอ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 บายก่อนตอนเช้า
ที่จริงตอนเช้าอะกินอะไม่อ้วน
ไปกินตอนคืนใช่ไหมไม่เหินอะ
อืม นางมากินตอนเย็น
อิ่มอยู่อ่ะ
อ้วน
ไอพี่เป็นคนที่ไม่กินข้าวเช้าจริงนะมันแบบ มันยังไม่หิวอ่ะไม่รู้เป็นไร
ก็กินของเย็นหนักไง
แกเอาข้าวผัดไส้กรอกอะ
ค่ะ อุ่นหรือยัง
เนี่ย
ไม่ฝึกกิน
กะเพรา
พี่นันเอาอะไรวะ
ตอนนี้จะไปกินตอนไหน
พี่นันเหรอ
นะ
ข้าวผัดไส้กรอก
ถ้าไม่ฝึกที่จะกินตอนนี้จะไปกินตอนไหน
ไม่รู้
เอ๊ะอ๋อข้าวไก่เทอรี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้กินโอเค
เหมือนที่หงหยกปะ
นะ ชัวร์ชัวร์ชัวร์มันดีนะข้าวเช้าไม่ชิ
แกเอาไข่ปะ
อ๋อไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ทำไมอ่ะ
คิดดี
ไม่เอาเดี๋ยวกินเยอะแล้วเนี่ย
นะครับ โอเค
เดี๋ยวจะกินขนมปังอีก
เฮ้ย
แล้วก็จะกินไมโลอีก
ใช่ปะ ผู้หญิงมีมองบนไหม
แต่ถ้าพี่เต้ยจะ
<laughs> มองบนด้วย
เปล่าไม่เป็นไร
มี reaction มองบน
ใช้ตลอด
ๆทำแซนด์วิชแบบอร่อยให้กินปะ
คนสวยของเรา
ทำยังไงอ่ะ
ก็ทำไมแทนที่จะเริ่มพรุ่งนี้ก็เริ่มวันนี้ไปเลยดิ
พี่เมื่อวานพี่
เดี๋ยวก่อน
คือคือวันวันนี้พี่ยังไม่กินดึกแล้วไง
รู้สึกจะเยอะแล้ววันนี้ กินเยอะแท้
พรุ่งนี้จะได้กินเช้าโอเค
ไม่จริง
เพื่อแนนจิ
อันนี้น้ำใคร
ไม่จริงเดี๋ยวจะ
เพื่อลิงน้อย
เนี่ย
รอดู
ของพี่โอเค
น้ำนี่แหละน้ำไว้
ลิงน้อย
ฉันว่ามันอาจจะอ้าว
ไม่รู้แล้วแต่
พรุ่งนี้นะครับ
ว่ามันอาจจะไหม้ได้
แล้วแต่
นะพรุ่งนี้นะ
ว่ามันไหม้แล้ว
พรุ่งนี้โอเค โอเค
นะรู้เรื่อง
แนนเหมือนจะโกรธนะแต่เหมือนโกรธไม่ลงไงไม่รู้
อืม <laughs>